ถ้าผมเนี่ยอยากจะเข้ากลุ่มฮาเล่ย์ Mad Hog เนี่ยหรือคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ จะต้องทำยังไงครับเนี่ย
ขั้นแรกเลยคุณต้องมีมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับต้องมีฮาร์เลย์ก่อนนะ
จะต้องมาอ่าคือต้องมาขี่กับเราอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนที่จะได้เข้าไปเป็นสมาชิกของ Mad Hog นะฮะ ก่อนระหว่างขี่กับเรานี่เขาเรียกว่าเป็นเพื่อน Mad Hog ต้องทำกิจกรรมร่วมกับเรานะครับ ไม่ใช่ ไม่ยอมไปกับไหนกับเราแล้วก็จะมาเข้ากลุ่มไม่ได้ เช่นกิจกรรมที่เรามีก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำบุญนะฮะนะครับ เราต้องมีออกทริปประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะปีที่แล้วนะนี่เราก็ไปสเตอร์จิสมาเซาท์ดาโกตาไปประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ เมื่อปีก่อนนั้นก็ไปนิวยอร์กก็ใช้เวลา สาม อาทิตย์กับเดือนนะครับ
ขับไปถึงนิวยอร์กเลยเหรอครับ
ปีหน้า plan ไว้จะไป阿拉สกาท่านกงสุลก็วิดพื้นมาแล้วนะฮะสิบที เราต้องให้วิดพื้นสิบทีนะฮะ
เดี๋ยวผมจะขอให้พี่เขาพาผมวนรอบตรงนี้สักรอบหนึ่งนะ จะได้มีประสบการณ์แบบแก๊งฮาเล่